เต้นดิเร็ว
เฮ้ย นี่แม่งเต้นแล้ว แม่งเต้นแล้ว
เว้น
ได้ปะ ไอ้เหี้ยแม่งเต้นนิด
เฮ้ย ไปไกลๆ ดิสัตว์
มาเต้นดิ
กวาดที่อื่นไม่กวาด เต้นหนึ่งเย็ดแม่
เฮ้ย ฟังเพลง
เดี๋ยวเอาคลิปไปเว้นลงเฟซเลย
และยังเป็นเธอคนเดิม
เฮ้ย หันหน้ามาทางนี้ดิ เต้น เต้นด้วย
ไหนยกล้อทิ้งดิ ยกล้อทิ้ง
ยกล้อ
นางรำด้วย นางรำด้วย
หลับตาไป
เย็นมาก